ถูกหวยแล้วเจอกันตรงนี้
ได้เลย
เนี่ย
ก็เค็มก็หวาน
เค็มกับหวาน
จ้า
อ๋อมันกรอบอะเนาะ
อ่า
นี่
ทำอ่ะ
นี่ ยี่สิบบาทเลยมาอุดหนุนกันนะครับ แล้วนี่คือจบหมดแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่หรือไง
ก็พรุ่งนี้ก็
มากี่โมงป้า
มาตั้งแต่ตีห้า
ตีห้า
จ้ะ
อ๋อ
ตีห้าหกโมงก็เริ่มทำแล้วมองเห็นอ่ะ ถ้าทำทีเดียวหมดเลย
มีชื่อร้านไหมป้า
ฮะ
มีชื่อร้านคุณป้าอะไรนะ
ป้าละม่อม
ป้าละม่อม
จ้า
ที่วัดกระทุ่มเสือปลา
จ้า
ถูกหวยแล้วเจอกันตรงนี้
ได้เลย
เนี่ย มันมีไส้อะไรบ้างนี่นี่
มีไส้มะพร้าวงาน้ำตาลอ่ะ
โอ้ไส้มะพร้าวงาน้ำกาน้ำตาล
จ้า
อ่าแล้วนี่
อันนี้ก็เค็มก็หวาน
เค็มกับหวาน
จ้า
อ๋อมันกรอบอะเนาะ
อ่า
นี่
ทำอ่ะ
นี่ ยี่สิบบาทเลยมาอุดหนุนกันนะครับคุณป้าคุณลุงนี่ใจดีมากๆเลยเท่าไหร่ยี่สิบบาทนะครับเป็นสี่สิบนะ
จ้า
นี่ครับ
อ่า อ่า
แบงค์สมัยใหม่เหมือนพลาสติกเลย ขอบคุณครับ
อ่า
ขายดีๆครับผม
จ้า ถูกหวยนะ
ครับสาธุสาธุครับ ที่นี่อะไรดังมั่ง
อ่าหลวงพ่อเสือจ้ะ
พ่อเสือเนาะ
จ้า
เห็นมีท้าวเวสสุวรรณด้วย
มีค่ะ
แล้วคนส่วนใหญ่มาช่วงไหนครับ
ก็ส่วน
เสาร์อาทิตย์หรือว่า
ส่วนใหญ่เขาจะมาไหว้หลวงพ่อเสือก่อนหลักแรกหลวงพ่อเสือนี่เด่นอยู่วัดนี้
อ่า ครับ
เอาตั้งแต่สมัยไหนแล้วตั้งแต่ฉันยังไม่เกิดอ่ะ
แล้วแล้ว คุณลุงคุณป้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
มามาอยู่กับ
เกิดที่นี่เลย
อ่า
ก็ต้องมีประสบการณ์นี่ อ่า
เออก็ไม่ไม่ค่อยจะรู้ <laughs> เราไม่ค่อยไปนั่นขายของอย่างเดียว
อ๋อ ปลาละม่อมนะตรงนี้นะขนมคิดถึงขนมอร่อย
อ่า
ถูกหวยแน่ๆเลย
จ้า
แวะมานี่เลยศาลเจ้าพ่อเสือวัดกระทุ่มเสือป่า
จ้าศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ขนม ศาลเจ้าแม่ตะเคียนอานี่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 
นี่ไง่ นี่ไงศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ข้างหลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
อ่า
สุดยอดเลย เห็นแล้วอดกินไม่ได้เลยสมัยเด็กๆนี่ขนมร่ำรวย
ขนมงาจ้ะ
<laughs> ขนมงา
อ่า
นะครับ
อ่า
แล้วไปเรียนจากไหนมาป้า
ก็เรียนมาหลายปีแล้วอ่ะกับเพื่อนด้วยกันเขาขายขนมมาแหละ
อ๋อ
อ่า
พอขายได้นะป้า
จ้า
พอได้นะพอได้นะ
จ้า
ขอให้ถูกหวยทุกงวดกันแล้วกันนะพออยู่ได้เลย
จ้าจ้า จ้า
สาธุเลยอยู่ใต้ต้น
ด้วยกันด้วยกัน
ใต้ต้นไทรด้วย โอเค ขอบคุณครับ
จ้า
นี่นี่ถังใครอ่ะ
อาของของฉันนี่อ่ะขายของร้านจ้ะ
อ๋อเหรอ ขายน้ำด้วย
จ้าขายน้ำ
อ๋อ
ของร้าน
ได้ได้